นี่ครับสำหรับมีดปลอกผลไม้นะครับของท่านใดที่ไม่คมนะครับหรือหมดคมแล้วนะครับ นี่ครับก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำการแนะนำนะครับวิธีการ
ดีคุก
รับคมนะครับของ มีดปอกผลไม้เราครับโดย ผมก็จะใช้เป็น นี่ครับ
สวัสดีคุก โดน
อุปกรณ์เราก็จะมีใบมีดคัตเตอร์นะครับหรือมีดคัตเตอร์นะครับเราก็จะทำการไว้นะครับ นำมา ตัดกระดาษทรายนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ครับผมก็จะใช้ ใบมีด นะครับ แล้วก็กระดาษทรายนะครับว่ากระดาษทรายก็จะเป็นสองเบอร์นะครับเบอร์นี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนเบอร์นี้ก็นั่นเป็นเบอร์พันนะครับก็คือ กระดาษทรายหยาบกับละเอียดนะครับเมื่อเราได้มาแบบนี้ครับแล้วก็ ทำการนะครับพันไปที่ใบมีดเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ทำกระดาษทรายลักษณะแบบนี้นะครับพันไปนะครับ นี่ครับนำกระดาษทรายเรามาพันนะครับกับ มีดคัตเตอร์เรานะครับ
ฮะ
นี่ครับพันแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็พันแบบนี้นะครับก็สักประมาณสองรอบสามรอบครับ จากนั้นนะครับก็นำมาทำการรับนะครับก็ สอดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรับคมมีดเราลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้าหนาเกินนะครับเราก็ เอาออกอีกชั้นหนึ่งนะครับ หรือรีดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับสอดเข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นก็ทำการรับนะครับ นี่ครับก็ แบบนี้นะครับคมกริบเลยนะครับใช้กระดาษทรายนะครับ นี่ครับก็รับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเมื่อเราใช้ เบอร์หยาบนะครับรับนะครับ จากนั้นนะครับก็ ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น กระดาษทรายละเอียดแบบนี้นะครับ ก็ทำขั้นตอนแรกนะครับตามขั้นตอนแรกเลยนะครับ นี่ครับก็ รอบสองก็เป็นกระดาษทรายละเอียดนะครับก็ทำตามขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ รับขึ้นรับลงแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับวิธีการรับนะครับ ก็สำคัญนะครับก็คือ นี่ครับ หาเหล็กบางๆนะครับ ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะครับ หรือใบคัตเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เมื่อเราลับเสร็จนะครับ เรามาทดลองอทำการ ปลอกผลไม้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็คมเหมือนของใหม่นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ